สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ป้าบนคนอีสานกาได้ยินข่าวว่าคุณยายฝันแม่น ฝันยามใดเพื่อนบ้านก็สิได้มาหามาเอานำเพิ่นเนาะค่ะ กาได้ยินปากต่อปากป้าบนคนอีสาน กาได้ยินข่าวก็เลยมาติดตามคุณยาย ฝันแม่นค่ะ ฝันแม่นของเพิ่นเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นกับฝันล่ะค่ะ เพิ่นฝันคืนนี้คอนสิแจ้งคุณยายเพิ่นว่า คุณยายสิให้โตเด็ดโตดี แนวใดกะไปติดตามเบิงนำกันเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปเบิงนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยาย
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางกับคุณยายฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมก็ได้ยินว่าคุณยายเพิ่นฝันรอบใดตัวเลขนี่ก็บ่ผิดหวังเด้ค่ะท่านผู้ชมแอดได้ยินจั่งซั้นแล้วก็มาติดตามตัวเลขกับคุณยายเลยค่ะท่านผู้ชมมาถ่าอยู่สองเทื่อค่ะเทื่อที่สองเห็นคุณยายค่ะเพราะว่าคุณยายเพิ่นก็บ่อยู่เรือนเนาะไปซิดเบ็ดค่ะท่านผู้ชมไปหากินหาอยากนี่ล่ะเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
มาหารอบที่สอง เอาบาดนี้เป็นจั่งใดคุณยายเรื่องราวความฝันเว้าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนแหน่ว่าฝันจั่งใด
น้องว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่า ไปกับหมู่หมู่มาชวนไปสิดเบส
อ
ก็ไปืไปมันไปกับเพิ่นกูบอกไปดอกเฮ้ยที่แรกว่าไปไปไปน้ำกูเพิ่นก็ขี่รถเฉลิงมามาเอาไปบันหลานสองคนก็ไปนำบันไปนำก็เลยว่าแม่แม่เพิ่นว่ามึงไปเห็นต้นต้นไม้ใหญ่นะ
ม อืม
อันอีมันไปโรงเรียนนั่นอีที่เขาไปกราบก่อนแม่เขาสิขอเรียกก่อนเด้อเพิ่นว่า
ในความฝันนั่น
ในความฝันนั่น้
โอ
ฝันเมื่อคืนวังขอนสิแจ้งหั่นล่ะ
ย ค่ะ
วันน้อยๆนะเพิ่นก็เลยว่าแม่เพิ่นว่าเพิ่นกราบเพิ่นว่าเอาตัวนี้เด้อลูกเด้อเพิ่นว่าอย่าบอกคนเด้อเอาเน้นๆเด้อเพิ่นว่า
ผู้ใดว่าเอาตัวนี้เด้อ
อันผู้เฒ่าผู้นั้นล่ะบอกหลาน
เฒ่า
ผู้เฒ่าอยู่ไสคุณยาย
อยู่ในกกไม้นั่นล่ะ
ว้า
วันนี้เพิ่นได้เขียนให้มันเอามาให้แม่เบิ่งนี่แม่เพิ่นเขียนเลขให้แล้ว
อื ม
เอาตัวนี้เด้อลูกเด้อเพิ่นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายให้หนูขออนุญาตถามแทรกขึ้นมานิดหนึ่งเนาะคุณยายเนาะขออภัยเด้อค่ะ เอฟ ซี ให้แอดถามแหน่แอดยังบ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
อันคุณยายนี่ไปซิดเบ็ดมีคนมีหมู่นี่บ่
ไปกับหมู่หมู่มาส่งหอดเฮียนได้หลัง
หมู่มาส่งฮอดเรือน
วันก็ไปตอนนั้นก็ไปกับหลานสองคน
บาดนี้ก็ไปกับหลานสองคน
แม่น
ไปกราบต้นไม้หลานสองคนนี่ในความฝัน
เออแม่ไง แม่แม่แม่ก็ค่าชีวิตอยู่
โอ
คนพักกันไปถามแม่เขายังต้นดอกไม้ต้นไม้แม่แม่เขาไปขอเหล็กก่อนเด้อเพิ่นว่า
้ โอ้หลานว่า
เอออีมันไปโรงเรียนนะอีนี่อีนี่ไปกราบก่อน
บาดนี้ บาดนี้ผู้เฒ่าอยู่ในโพนนั่นออกมาเป็นลักษณะจั่งใดคุณยาย
คนเฒ่าๆหัวงอก
เฒ่าๆหัวงอกๆ
คนชิงลูก
ๆอืม
ใส่เสื้อผ้าจั่งใดคุณยาย
ใส่ คนก็ใส่ สิ้นเพิ่นน่ะนุ่งเป็นสีดำบัดเพิ่นใส่เสื้อสีขาว
โอ้ นุ่งซิ่นสีดำใส่เสื้อสีขาว อุ๊ย ขนคิงลุกค่ะท่านผู้ชม ในความฝันน่ะคุณยายเห็นแต่ว่าผมยาว ผมงอก
โอ้โอ้แต่ผมเอาผมผมก็ออกเฒ่าแล้วล่ะประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนะคน
ๆ ออก ออกมาจากต้นไม้ในโพนนั่นบ่คุณยาย
แม่เพิ่นมาเขียนเลขให้น้อยๆนะ ท่านได้แก่ความฝันพ่อใหญ่เพิ่น ซื้อเอาตัวนี้จะบอกไผเด้อลูกเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาตัวเขียนเพิ่นเขียนให้เอามาให้แม่เบิ่งน่ะนะ
อื
แม่ก็เลยเบิ่งนำเพิ่น
ม
ผู้เฒ่าคนนั้นว่าอย่าบอกไผเด้อ
เออเพิ่นเขียนเลขให้น้อยๆเออ
เด้อลูกเด้อเพิ่นเขียนให้แล้วบ่
อื
ค่ะค่ะ
ม
ซื้อซื้อตัวนี้บ่ต้องซื้อหลายตัวเด้อเพิ่นว่า ในความฝันนั่น
ค่ะ ค่ะค่ะ
ย้ำอีกว่าซื้อตัวนี้
เออ
บ่ต้องซื้อหลายตัว
เออ
อุ๊ย ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณยายฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ บาดนี้เพิ่นเขียนตัวเลขนี่ ให้เป็นตัวใดคุณยาย เป็นเลขสองตัวหรือสามตัว
สามตัวหนึ่งสองสาม
เป็นเลขสามตัว
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เป็นเลขสีแดงบ่คุณยาย
ก็กล้าที่เราเขียนให้เอามาให้แม่เบิ่งแม่เออ มันก็อีน้อยๆมันก็ห้ามผ่านมันก็เอาใส่ ถุงเสือให้แม่นะ
โอ้
เท่านั้นนะ
พันพันเขา
พันๆกระดาษ
อืมเดี๋ยว
ก็ยัดใส่ถุงเสื้อแม่
เออกระดาษถุงยานะ เป็นพันพันว่าเอาแม่คนว่าเอาใส่ถุงไว้แม่ก็มาใส่ถุงไว้นะ
ค่ะ
อืมเท่านั้นละ
อย่าบอกไผเด้อเพิ่นว่า
เออ
อุ๊ย ค่ะท่านผู้ชม
ผู้เฒ่าคนนั้นเพิ่นห้ามบอกบ่
เพิ่นว่าหาหมอคนเด้อนางเด้อเพิ่นว่าบอกกับหลานนี่นะ
ค่ะ
เพิ่นบอกกับหลานน่ะ
อืม
ค่ะ
แม่แม่ก็ฆ่าชีวิตเพิ่นบอกได้ยินเพิ่นบอกกับหลานนี่ดอก
ค่ะ
อืม
แต่ว่าหูหันฟังอยู่
หูหาฟังอยู่
สิเบ็ดไปแต่ว่าหูฟังหลานเว้า
เออ
โอ้ย ค่ะท่านผู้ชม จักสิว่าจั่งใดเนาะคุณยายเนาะ เว้ามาก็ขนคิงลุก แต่ว่าผู้เฒ่านั่น
แต่ อืม
ผู้เฒ่านั่นคาดว่าเป็นคนบ่คุณยาย
ก็ก็ก็ในประมาณคนน่ะคนบ่อ้วนบ่พี่ ว่าทำไรทำหนึ่งนะ
แต่ว่าเป็นผู้เฒ่า
ถ้าคนสูงเนี่ยคนเฒ่าก็ ประมาณสูงเจ็ดสิบแปดสิบนี่
อายุประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนี่
เออ
แต่ว่าคุณยายนั่นก็นั่งหันหลังซิดเบ็ดอยู่
เออ
แต่ว่าก็เหลียวไปเบิ่งอยู่ หลานคุยกับผู้เฒ่าผู้นั้น
เดี๋ยวไปดู เออเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ครับว่าแม่แม่เพิ่นว่าอีน้อยๆให้แม่ใหญ่นี่ไปแม่มันสิเสียแม่ก็มาใส่ถุงไว้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เท่านั้นนะ
โอ้ย ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณยายเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นฝันเมื่อคืนเนาะ
ฝัน
สดสดหมาดๆเลย
ฟังคอนสิแจ้งแล้วฝัน
ค่อนสิแจ้งอีกค่ะท่านผู้ชม
อืม
โอ้ย ก็จักสิว่าจั่งใด แต่ว่าตัวเลขนี่เป็นเลขสามตัวเน้นๆเลยก็คือ หนึ่งสองสาม เนาะคุณยายเนาะ
แม่
ค่ะท่านผู้ชมก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าในยางเนาะคุณยายเนาะ มันเหี่ยใส่หลังคาค่ะ
แม่นมันเนี่ย ยังขึ้นยังปกเป๊กปกเป๊ก
อืม ค่ะ โอ้
มีต้นยางเนาะเพิ่น
ค่ะ บาดนี้ก็ฝันแค่นั้นเลยคุณยาย
เท่านั้นล่ะ
คุณยายก็จำตัวเลขได้แบบแม่นยำเลย
ได้แล้ว
แต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าแม่นเนาะ
เป็นแนวทางเนาะ
อืม
แม่นเด้
ค่ะ ก็แอดก็ได้ยินว่าคุณยายนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งล่ะค่ะท่านผู้ชมก็เลยมาติดตามแนวทางเนาะค่ะเนาะ
อืม
ได้ยินจั่งซั้นแล้วก็บ่ผิดหวังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ คุณยายเพิ่นก็ฝันอีหลีค่ะ ฝันเมื่อคืนสดๆหมาดๆเลยเนาะ
ค่ะ
เป็นเลขสามตัวค่ะท่านผู้ชม หนึ่งสองสาม เนาะค่ะเนาะ คันท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานแล้วก็สิบ่ลืมคุณยายเนาะคุณยายเนาะที่แบ่งปันแนวทางเรื่องราวความฝันนี้ให้กับ เอฟ ซี เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาสรุปตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณยายเพิ่นฝันแม่นค่ะ ฝันยามใดเพื่อนบ้านก็ว่าถืกนำทุกเทื่อเนาะค่ะ ก็เลยได้ยินข่าวก็มาติดตาม คุณยายเพิ่นฝันว่า ไปสิดเบ็ดกับหลาน หลานขอไปกราบต้นไม้ใหญ่ค่ะ มีเป็นแม่หญิงเพิ่นก็เขียนเลขให้หลาน คุณยายก็นั่งฟังอยู่ข้างๆแนมมาก็เห็นเป็นผู้หญิงผู้เฒ่า ใส่สิ้นสีดะสีดำ ใส่เสื้อสีขาว เพิ่นเขียนให้หลานเพิ่นหนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสาม วันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะโศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยๆกับเลขของคุณยายน้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนก็มีส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ